คดีของหมอปอนะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของครอบครัวค่ะได้ทำพิธีฌาปนกิจหมอปอที่วัด ถ้ำฤาษีนะคะในจังหวัดชุมพรก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่กว่า 1,000 คนค่ะ
ค่ะ
มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ ที่วัดถ้ำเขาฤาษีตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะพร้อมทั้งญาติพี่น้องของหมอปอหรือว่านางสาวนนทิยาครัวจตุรัส ร่วมกันนำร่างของหมอปอนะคะมายังฌาปนสถานของวัดถ้ำฤาษีเพื่อประกอบพิธีเผาศพค่ะซึ่งคุณพ่อของหมอปอนะคะบอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกสาวสุดที่รักซึ่งหมอปอเป็นความหวังและเป็นทุกอย่างของครอบครัวที่กำลังจะสร้างชีวิตใหม่ในขณะที่พ่อแม่ก็เริ่มอายุมากแล้ว ส่วนเรื่องของคดี หลังจากจับกุมตัวในรณชัยปานชาติว่าที่เจ้าบ่าวซึ่งจะแต่งงานกันอีกใน5 วันและนางสาวนฤมลช่วยสมบัติกิ๊กสาวนะคะที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าหมอปอก็ขอให้รับผลของการกระทำตามกฎหมายค่ะส่วนเวรกรรมใครก่อกรรมอะไรก็ต้องชดใช้กันไปนี่เป็นคำพูดของคุณพ่อหมอปอนะคะ ส่วนคุณแม่นะคะก็บอกทางน้ำตาว่าคิดถึงลูกสาวเหมือนหัวใจจะขาดอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องคดีความก็อยากให้ศาลลงโทษประหารชีวิตโดยไม่ลดโทษเพื่อจะได้ตายตกตามกันไป รวมถึงกิ๊กของฝ่ายชายด้วยเพราะว่าเชื่อว่าทั้งสองคนร่วมกันวางแผนฆ่าหมอปออย่างแน่นอนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะบรรยากาศในงานศพก็ไม่มีญาติพี่น้องของทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะก็คือนายรณชัยหรือแม้แต่พวงหรีดจากญาติฝ่ายชายมาร่วมในงานเลยค่ะ
ในงานนี่ยิ่งมีอีกสิ่งหนึ่งที่สะเทือนใจนะคะ เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เอาป้ายสีชมพูที่จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นชื่อของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จะต้องไปตั้งไว้ในงานแต่งงาน แต่เอาชื่อเจ้าบ่าวออก เอาชื่อนายรณชัยออก
ค่ะ
มีเฉพาะชื่อของหมอปอ ก็เอาไปตั้งไว้ในงานศพ ซึ่งควรจะตั้งอยู่ในงานแต่งงาน หลายคนก็เห็นแล้วบอกว่าสะเทือนใจจริงๆนะคะ
ค่ะ